ซึ่งทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงขออนุญาต ไปจากตัว พระบรมราชาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหมดตรง สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณ
ได้มีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวง ปวง
พิธีถวายพระ ของรัชกาลที่ 9 ที่ส่งท้ายก็จะเป็นของสำนักงานแล้วก็ในช่วงท้ายก็เป็นตอบสัมภาษณ์นะครับเพื่อจะเป็นผู้ วันนี้แต่งตัวงามงามครับ ก่อนเข้าร่วมพิธีและน้อมรำลึกใน
เรียบร้อยครับ